อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ขวดรูปชมพู่ปริมาตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร จำนวน สี่ ขวด บีกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สี่ อัน ขวดรูปชมพู่ สองร้อยยี่สิบห้า จำนวน สอง อัน กรวยใส่สาร ตราชั่ง ลูกโป่ง สี่ ลูก กลูโคส น้ำตาลทรายแดง แป้งอเนกประสงค์ และยีสต์ และน้ำอุ่นนั่นเอง โดยขั้นตอนแรกเราจะชั่งยีสต์ปริมาณ สี่ กรัม ใส่ในแต่ละขวดของลูกชมพู่ทั้งหมด สี่ ขวด
ปึ๊บเลยได้ไหม
ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่แป้ง ซูโครส กลูโคส ตามลำดับ
ครับอ่ะ
จากนั้นจะเทน้ำอุ่นลงไปพร้อมกันทั้งสี่ขวด แล้วเขย่าให้สารทั้งหมดเข้ากัน
ทุกคนเข้าเฟรมหน่อยครับ เข้าเฟรมหน่อยครับ อยู่ประมาณ เออ นั่นแหละ
อันนี้ต้องไปตัดเสียงปะ
ใช่ครับ ของผมมี เอ ไอ เป็นคนถ่ายเลยครับ
หลังจากนั้นจะรีบนำลูกโป่งมาปิดขวดรูปชมพู่และจับเวลา
ควงเป็น
หลังจากนั้นรอสังเกตผลการทดลอง เมื่อเวลาผ่านไป หก นาที ซูโครสได้ตั้งยอดขึ้น